นี้มาแจกสูตรไข่ขาวค่ะ หน้าร้อนคุณขาหน้าร้อนร้อนมากนะคะ ปั่นไข่ขาวใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ก่อนใช้ให้ลูบนะคะ ให้ลูบความเป็นน้ำแข็งให้เรียบเห็นไหมคะให้เรียบแล้วเราก็ถูไล่ถูเลยค่ะ ส่วนไหนที่มันไม่กระชับ ส่วนไหนที่ไม่ได้ลูบความเย็นจะช่วยให้ ผิวหนังกระชับอยู่แล้ว ไขมันกระชับ แล้วบวกกับวิตามินแล้วก็ไข่ขาวนะคะ ส่วนผสมต่างๆ มันมีดีต่อผิวของเราทุกส่วนค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนิดอยากให้คุณนะคะ สละเวลา ปั่นใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็ ร้อนๆไปข้างนอกกลับเข้ามานะคะ อย่าเพิ่งใช้น้ำประปาล้างหน้า เพราะว่าน้ำประปามันเป็นคลอรีนนะคะรูขุมขนเราเปิดเพราะเราเจอความร้อนไงคะมลภาวะทางอากาศหรือว่าอะไรสารพัดที่เราไปเจอข้างนอกมาพอเข้ามาคุณเอาน้ำประปาไปล้าง มันก็จะเกิดฝ้าประปาขึ้นมาได้นะคะ ฝ้าคลอรีนค่ะนะคะ ถ้าคุณใช้ตัวนี้นะคะ ล้างก่อน พอกเข้าไปก่อนนะคะ ให้รูขุมขนมันปิดนะคะ ให้ไขมันมันกระชับ แล้วก็ทำให้ ใบหน้าเรานะคะ สดชื่นชุ่มชื่นค่ะนะคะ แล้วใบหน้าคุณจะกระชับแล้วก็สดใส นะคะลองทำตามวิธีนี้ดูนะคะ มั่นใจค่ะ ว่าในภาย1 เดือนนะคะ ความเปลี่ยนแปลงจะเห็นได้ชัด เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนรูขุมขนมันเปิดค่ะนะคะ มันจะเก็บ รายละเอียดของความสกปรก จาก อากาศค่ะนะมลภาวะจากรอบกายของเรานะคะ แล้วหน้าเราก็จะหมองคล้ำ ใช้ครีมอะไรก็ไม่ใสไม่ใสแล้วค่ะรูขุมขนคุณนะคะ มันอมสิ่งสกปรกไว้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปข้างนอกล้ำหน้านาคหรือว่าไปไหนที่มันไปเจอ ฝุ่นควันละออง แสงแดดกลับเข้ามาบ้านเลยนะคะ ปั่นไข่ขาวลงไปเลยนะคะ มั่นใจค่ะ แล้วผลลัพธ์ที่คุณได้ คุณจะพึงพอใจในสูตรนี้ค่ะ นี่จะมีสูตรในคลิปนี้เลยนะคะ วัตถุดิบที่ใช้นะคะนี่จะใช้ไข่ไก่ประมาณ 5 ฟองค่ะนะคะ ออยสีอะไรก็ได้นะคะ ว่านหางจระเข้นะคะ วิตามินอ e นะคะ น้ำมะเขือเทศ นมสดแล้วก็ ขาดไม่ได้ก็คือน้ำผึ้งค่ะนะคะ เราเริ่มผสมกันเลยนะคะ เริ่มผสมกันเลยนะคะ ไข่ไก่ 5 ฟองค่ะ นะคะ นมสดค่ะนะคะ นี่ใช้เป็นนมโรงเรียนค่ะ บีบไปเลย น้ำมะเขือเทศค่ะ ออยค่ะ ว่านหางจระเข้ค่ะ วิตามินอ e ค่ะ มาใส่น้ำผึ้งเติมเลยไปได้เลยค่ะนะคะน้ำผึ้ง1หลอดค่ะนะคะ ค่ะ แล้วก็ปั่น นะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาใส่ฟรีซไว้ค่ะนะคะ